นะเริ่มทำการแสดงแล้วครับ โดยเสียมอง รับถอดรองเท้าครับ
ด้านเอาไว้ เกียร์ครั้งบะ เชื่อมพลังเลย
ฮะ
เชื่อมพลังเลย
อ่ะเชียงคลัง
เมีย เมียเด็กเชื่อม
มามือ
และยันมาตี
เฮ้ย พี่ดิก ถอดผิดแล้ว
มันจะเอาได้แน่เลย
ถอดใบล่าง อ้าวเจีย เจียก่อนงั้นค่อยใส่คืน โอ๊ตลงมูมา อันนี้ทีมงานแกให้มาเปลี่ยนรองเท้าให้ครับ เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนสเตอร์ เตอร์ใหม่เช็คน้ำมงน้ำมัน เช็คโรลงโรลเลอร์ครับ แค่นี้ สั่งมาแค่นี้ครับ อ่าสั่งมาเช็คช่วงล่างให้ คันนี้เราก็พร้อมแล้วครับ
นะ
ใครมีข้าวเบาก็ติดต่อมาแล้วครับ ของเสียบอยนะครับ
ไม่เกี่ยว ตรงบอย บางไทร
<laughs> อย่าแต่ประหลาย
โอ้ยบางไทร
ใบใบแท็กบางแล้วครับ แต่ลูกค้าใช้ให้ลูกค้าใช้ใบเก่าไปก่อน เกี่ยวไม่ค่อยเยอะ ปีหนึ่งก็ ไม่ถึงพันไร่ครับ ใช้ใช้ไปก่อน
ที่เกียร์บานอะไรตู้เมื่อ มง
ดอกเลยดอกตีสั้น ดอกตีสั้นแต่อาเคลือนะเคลือไม่เตือนดะเจียรู้เสื่อมได้ลือวิ่งดอกสั้น
บาง
ถอดก่อน
ไป
โอ้ได้เสื้อสวยแท้เสียโอ๊ต โอ้ ช่างมาจากไหนเนี่ย ฮะ โอ้ช่างมาจากบางเลนนี่นี่
โอ้เป็นรู้เนาะ
จ้อยกันหน่อยเจ๊ โอ้
มาจากบางเลนเดี๋ยวเจอช่างบักลิฟ
ดูอะไร โอ้ดูเสียตินครับ วันนี้เสียตินมาเยี่ยมลุงพรครับ
เจ็บ
เดี๋ยวจะพาลุงพรไปเยี่ยมเสียตินครับ
ด้วย
เราเลี้ยววิ่งเนาะ
เฮียบอลไปกลางโอ๊ต บอลไปกลางโอ๊ตตึง
นู่ระดอกหลักไปอยู่
เทเตือนแดง เตือนเต็งเอง
เซ็นเซอร์ของเอ๊ะ เจียงโฟมดิด
แหลมแหลมเป็นใบมีดเลยครับ อ้าวเจียก่อนเจียก่อนค่อยใส่ใบใบสั้นไปคืน
โดย ทีมงานช่างมง
โอ้ เสื้อ เสียบอยต้องเอามาฝากทีมงานอีกนะครับ หน้าเกียวเนี่ยช่วงนาปีนี่ เอาแว่นมาใส่ด้วยเสียโอ๊ต รีบเอาแว่นมา safety safety หน่อย ทีมช่างครับทีมช่างวันนี้ว่างครับ เสียโอ๊ตทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ทำไมไม่เจียให้มันเป็นรูปสลักอ่ะ เจียตัดออกไปเลยอ่ะ ไหนดู
นี่ตรงเรือตรงโกรม
เขาใส่เป็นเหล็กแผ่นด้วยเลย
อืม เจียตัดออกเลย ใช้ใบตัดก็ได้ เออ นั่นต้อง safety ตาตัวเองด้วย ดูครับ โอ้โห ทีมงานมีแต่หุ่นดีๆเลยครับ ทีมงานนี่แม่ไม้ชอบครับ
ใจทำไมดูไอ
หืม
ใจไม่ง่ายตัวดูไอ ตัวดูไอ
นี่แต่เกียร์แต่เกียร์ ตัดแต่เกียร์
อ่ะ เจียให้มันคล่องๆหน่อย แล้วก็ตอกไปทางนู้นเลย ตอกยากนะนี่ รถมันเล็ก
หาที่มันแคบด้วย
อ่า ที่มันแคบดูกระบอกมันก็ต่ำอีก อันนี้ก็บันไดก็เกะกะอีก ถอดออกไป เด็ก ถอดบันไดออกก่อนไป น็อตสองตัวข้างบน ถอดเลย
ก็ยัง ยังไปถึงตู้
สามตัวกับตัวล่างเนาะ โนโนโน
แบบนี้
โจทย์นี้ว่าหนู
แบบนี้
เออ โอ้ทำไมได้ยินแต่เสียงเสียตินวะนี่
สวัสดีเด้อน้อง
<laughs> โอ้นี่แฟนคลับเสียตินนะครับ ลุงพรนะครับ
ปีรโรเมนเบียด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 รถน้อง ปีคันปีคันอยู่โม
อ่าโอเค ไว้ให้พ้นเลย มาดูก่อน อ่าเสียโอ๊ตโอเคแล้ว ต่อสายแก๊สด้วย จะได้ตีง่ายๆหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อน โอ๊ตลองดูก่อนอ่ะ โอ๊ตอยู่อันนี้ใจฮะ โอ๊ตนี่เจียนี่ใจฮะ เนี่ย เดี๋ยวให้โอ๊ตลองตีดูก่อน เออ เจียปีกที่เขาเชื่อมแล้วมันหลุดออกอ่ะเออ โอ้ ลุงชม เอ๊ยยนลุงโมนาปันกระดอนจ้ะ เออ โอ้ต้องใส่นี้ บ้านโยกเจรถนี่หมู โอ้เจบิดเตนอนแต่ อ่ะเดี๋ยวติดตามเสียมองคลิปหน้านะครับ